สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่น HoN ในโหมดใหม่นะฮะ มันคือโหมดเตะบอลนั่นเองนะครับ ผมมากับตัวที่ชื่อว่า Puppet Master นะครับผม ดูกันว่าผมจะเล่นได้ดีแค่ไหน ผมจะเล่นเกมรับ ผมจะเล่นเกมรับ ส่งมานี่ ส่งมา ส่งมา ไปแล้ววิ่ง วิ่ง เอ้าทำไมแย่งผมอ่ะ อย่าแย่งผม อย่าแย่งผม ส่งกลับก่อน ส่งกลับก่อน เย็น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 ค่อยๆเล่น เออ ส่งมานี่ โอเค ไปเพื่อน ไป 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 ไปสิ ไปสิ โอ้เวละ เวละ เวละ อย่านะ อย่านะ ผมเป็นกองกลางครับผม รู้จักกองเตะอย่างอะโถ่ ไปแล้ว ไปแล้ว เพื่อนเราไปแล้ว เพื่อนเราไปแล้ว โอ้โห ยิง ทำไมยิงอย่างนั้นล่ะเพื่อน โอเค สวยงามครับผม กองกลางมันดีอย่างนี้แหละครับผม เป็นกองกลางดีก็อย่างนี้แหละ <laughs> ชมตัวเองเกินไป อ๋อ ฝั่งนู้นเขาเล่นสี่ครับผม ชัวร์ สบาย สบาย ไปเพื่อนไป เดี๋ยวรับให้ ไป ไปเลย อุ้ย ตัดบอล อย่า อย่านะ อย่านะ เกมรับครับผม เราเล่นเกมรับครับผม ไปแล้ว บิช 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 เพื่อนผม ไปแล้ว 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 อีกหน่อยเดียว โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ตาย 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 ไปเพื่อน ไป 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 เร็ว รับให้อยู่ ไปสิ มาแล้วผม บอลมาแล้ว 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 วิ่ง วิ่ง ลุก วิ่ง จับ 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 นี่ ล้อหลอก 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 เตะ เอาเวรละ เวรละ ฮะ ไม่ ไม่ เล่นเกมอยู่ ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 มา ส่งมานี่ดิ ส่งมาบิช บิช บิช โอ้ย โอ้ย บิดเราค่อนข้างเก่งนะฮะ บิดเราค่อนข้างดีนะฮะ อย่าไปไหน หยุดอยู่ตรงนั้น หยุดอยู่ตรงนั้น เอาเตะไม่ได้ เตะไม่ได้ เตะไม่ได้ มานาผมหมดนะครับเมื่อกี้ เตะไม่ได้ โอ้โห เวรกรรมตายเลย โธ่เอ๋ย บิชส่งมา ส่งมาเพื่อน ส่งมาเพื่อน ส่งมา โอ้ย ส่งมา ส่งมานี่ ส่งมา ส่งมา โอ้โห กูตายแล้ว อะไรวะ โอ้ย มั่วมากครับผม มั่วมาก เป็นการเล่นบอลที่มั่วมาก นี่มันบอลวัดชัดๆ ส่งมานี่ ส่งมานี่ ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปกับกองกลางอ่ะ โอ้ยจากกองกลางอ่ะ ไม่ให้ไป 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 ไปเพื่อนไป อุ้ย อุ้ย อย่า อย่าลุก ไป ไป วาย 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 กองกลางตัวลับรู้จักอ่ะรู้จักอ่ะ ไปเว้ย ไปดิเพื่อนไปเราไปไปเลย ไปเลยโอ้ยมังกี้เราโดนติดสตันนะครับผมโอ้ยเดือดดูเดือดมากดูเดือดมากนี่มันเล่นเล่นบอลหรือเล่นคนมันเล่นบอลหรือเล่นคนยิงยิงแล้วเพื่อนยิงไอ้ไอ้ยะ เรายังได้แค่หนึ่งประตูนะฮะแม่ กองกลางส่งมาดิส่งมาดิเพื่อนส่งหลังก่อนส่งหลังก่อนอืมเพื่อนเราไปแล้ว บิชนี่ความเร็วสูงมากฮะถ้าเทียบก็คือน่าจะเป็นวอลคอตนะฮะ <laughs> ความเร็วสูงจริงๆถอยถอยอืมแย่งบอลได้ยังไงเราโอ๊ยอย่าแย่งเราอย่าแย่งเราเราขอยิงโอ้ มาหนาไม่มีเลยอะไรเนี้ย ยิงเพื่อนยิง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  ส่งให้ไปแล้ว โอ้ยผมอยากยิงมากเลยฮะแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้ยิงนะฮะผมเป็นกองกลางตัวรับครับผมผมหน้าที่ของผมคือตัดเกมครับผม ตัดเกมตัดบอลเนี้ยตัดบอลตัดบอลตัดบอลได้แล้วก็ชิวๆฮะชิวๆฮะหาเพื่อนฮะหาเพื่อนหาเพื่อนส่งฮะส่งให้เพื่อนฮะ ส่งให้เพื่อนเรียบร้อยฮะโอ้ยบิชเร็วมาก สุดยอดครับผม ส่งมาส่งมา ทำไมเราทำไมเราเพื่อนมังกี้ มังกี้คิงเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย จัดไป จัดไป มีการหัวร้อนนะฮะเล่นคนครับผม <laughs> ฝั่งนู้นมีการหัวร้อนนะต้องไปให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป <laughs> ไปไปไหนเล่าไปไหนเล่าไปไหนเล่า โอ๊ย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 ผมโดนผมโดนผมโดนอะไรไม่รู้ผมโดนอะไรไม่รู้ ตัวผมอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน ไปเลยไปแล้วครับผมพี่บิชพี่บิชผมยิงไปแล้ว ยิงไปแล้วยังไงดียังไงดี เรียบร้อย สวยมากเพื่อน สวดยอดไปเลย อ๋อไป แน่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 สุดยอด โอ้โหเพื่อนมันมีการคุยครับมีการคุยครับมีการคุยข่มนะไปไปไปเลย ไปเลยเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนวะบอลหายบอลหายบอลหายไปแล้วโคนอสเรานี่ค่อนข้างที่จะเสียบอลง่ายนะฮะไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวตัดเกมให้ไปเลย ไปเพื่อนไป ไม่ยิงกันใช่ไหมไม่ยิงกันใช่ไหมขอสักลูกขอสักลูกขอสักลูกสิอือหือเวแล้วเวแล้วเวแล้ว เวแล้วครับผมเวแล้วเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อ๋อมีโกฮะวันนี้เบเฮมัตเป็นโกครับผม สุดยอด teleport ไปหนึ่งที ไปไหนแล้วไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปสุดยอดครับผมอืมเป็นกองหลังคู่กับผมเนี่ยสงสัยแม่สุดยอดจริงเบเฮมัตตัวนี้ ไม่ธรรมดาโอ๊ยไปมังกี้มังกี้คิง มังกี้ส่งมาส่งมาเพื่อนส่งมาส่งมาไอ้ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ให้ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไม่ให้ไปไม่ให้ไป โอ้ยมันเล่นผมแล้วครับมันเล่นผมแล้วมันเริ่มไม่เล่นบอลแล้ว <laughs> ทีนั้นมันเริ่มไม่เล่นบอลแล้ว มันรู้สึกหัวร้อนนะทีนั้นรู้สึกหัวร้อนนะรู้สึกหัวร้อนนะทีนั้น หัวร้อนหัวร้อน gaming หัวร้อน gaming เรียบร้อยครับผมสี่ศูนย์เข้าไปแล้ว ขาดขาดมาก ขาดจริง จัดไปจัดต่อไปเลย ส่งมา ส่งมาโอ้บอลอยู่ที่กูนี่ว่ะเอ้ยยะ ไปแล้วไปดิ โอ้ โดสตันโดสตัน ไปต่อเลย ต่อเลยตัดเกมตัดเกมไปเพื่อน ไปเร็ว เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้ไอ้สวยงาม โคดอสวับวับวับ นี่มึงดูมึงดูพี่เบย์ <laughs> สุดยอด พี่เบย์กูแม่งสุดจริง เริ่มนะฮะห้าศูนย์ครับผมเรากดเขายับเลยฮะเพราะเขามีสี่ตัว <laughs> ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ฮะไม่ค่อยโกงฮะเน้นผลชนะครับผมไม่ได้ไม่ไม่ได้โกงเลยพูดตรงๆไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ส่ง ส่งไปแล้วเพื่อนไปไปเพื่อนไปเพื่อน ไปเพื่อนยิงเพื่อนยิงโอ้โหยิงเพื่อน เอ้ยเรียบร้อย สุดยอดจริงๆครับพี่เบย์ผมนี่แม่งไม่ธรรมดาฮะเล่นได้ทั้งรับทั้งรุกเลยฮะแหม ผมนี่มีหน้าที่ตัดเกมเท่านั้นนะเกมนี้ สุดยอดฮะกองหน้ามีประมาณสามตัวฮะผมนี่ตัดเกมรัวๆครับผม ตัดเกมอีกหนึ่งทีเอ้ยอย่าอย่าอย่าปีกซ้ายครับผมปีกโอ้โหพี่เบย์แม่งสุดยอด อื้อหือดูพี่เบย์ครับผมสไลด์เนียนสุดๆครับผมพี่เบย์ผม อื้อหือ เดี๋ยวอย่าอย่านะครับอย่านะครับ อืมทักษะการส่งผมแม่งแย่มาก <laughs> ไปเพื่อนยิง อีกนิดเดียวยิงสุดยอด ไม่ธรรมดาจริงๆทีมผมนี่แม่ง นี่น่าจะน่าจะไปแข่งยูโรได้นะทีมผมไม่ธรรมดา สุดยอด Man of the Match น่าจะเป็นพี่เบนะฮะน่าจะเป็นพี่เบ สุดยอดจริงเกมนี้ ทั้งตัดเกมทั้งบุกกันเลยทีเดียวพี่เบผมสุดยอดครับอย่าอย่า อย่าเด้อย่าเด้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องไปไหนอ่ะมึงอยู่นี่แหละมึงอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ ไป ไปโอ้ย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 อย่าอย่าอือผมพลาดครับเมื่อกี้ <laughs> ผมล็อกผิดตัว ขอโทษขอโทษเพื่อนๆขอโทษผมขอโทษครับ <laughs> ล็อกผิดตัวพี่เบส่งมาสวย ไปเลยพี่เบ ไปพี่เบไปพี่เบไปยิงยิงยิงโอ้โหสุดยอด <laughs> โอ้โหไม่เข้า <laughs> พี่เบกูแม่งยิงขนาดเส้นตลอดเลยเนี่ย แมนจัดพี่เบกูแมนจัด ไปแล้วพี่เบพี่เบฮะโอ้พี่เบต้องตัดเกมไม่เป็นไรพี่เบพี่เบผมยังอยู่พี่เบไม่เป็นไร ส่งมาแล้วครับผมตัดเกมแล้วโยนยาวเนี่ยฮะไม่ให้ไป อย่าอย่าอย่า พี่เบเอาไปพี่เบเอาไป โอ้โหพี่เบผมโดนหนักมากครับพี่เบผมโดนหนักมากฮะอย่าทำพี่อย่า อย่าทำพี่เบผมไปแล้วบอลไปไหนแล้ววะบอลมาแล้วครับโอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้บอกทีมึงยิงใช่ไหม ผิดเหลี่ยมไม่ใช่ เก้าหนึ่งแล้วผม เมื่อกี้เกิดการผิดเหลี่ยมขึ้นมาถึงก็เขินกันเลยทีเดียวฮะ เอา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 เจอกันยิงประตูตัวเองวะเนี่ยยิงประตูตัวเองแม่งเลย พี่เบตัดพี่เบตัดยิงพี่เบ พี่เบยิง พี่เบพี่เบส่งมานี่พี่เบพี่เบพี่เบ เบ พี่เบมึงจะยิงประตูตัวเองใช่ไหมเนี่ยพี่เบ พี่เบ อย่ายิง พี่เบ โอ้โหพี่เบพี่เบแม่งหนอนบ่อนไส้ด้วยว่ะ พี่เบแม่งยิงประตูตัวเองเฉยเลยครับผมกลัวไม่สูสีครับผมพี่เบบอกต่อให้หนึ่งลูก อือหือจบจบเกมไหมฮะจบจบเกมไหมฮะพี่เบจบจบเกมไหมฮะ จัดไปฮะอุ้ยผมไปแล้วผมผมไปแล้วยิงไปแล้วเอ้ยเอ้ยเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ย เรียบร้อยฮะเขายิงประตูตัวเองครับผม จบไปแล้วฮะกับการเล่นวันนี้นะครับผม ผมเล่นครั้งแรกเลยก็สนุกดีนะก็เป็นอะไรที่คลายเครียดดีนะใคร อยากลองเล่นก็ลองเล่นได้นะฮะถือว่ามันดีไม่หัวร้อนดีครับผม ถ้าชอบถ้าชอบก็กด subscribe กดไลค์ได้นะครับผมขอบคุณครับ